แล้วมึงจะร้อง เราต้องปาณีใช่ไหมกล้อง ไอ้กล้องไม่พูดวะ ปิดเสียงวะปิดไมค์อะ ไอ้กล้องมันหาย เอากล้องไว้อยู่ดีๆ เอามันเปิดไมค์ไงเนี่ย
มาแล้วผมหลุด
อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
ปืนอะไรอะ กล้องเอาปืนอะไรมา
มันคือปืนอะไรไม่รู้แต่หน้าสั้นมาก
เอ็ม พี เอ็กซ์ เหรอ
ไม่ใช่พี่ เป็นเอ็นเป็น
ไอ้กระ
Assault Rifle
กระบอกเดียวกับพี่หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่พี่
กดเลยกล้องขาดใครวะ
กดแล้วกดแล้ว เรือไม่มี น่าจะยิงได้อยู่
กระบอกนี้โคตรชอบเลยแม่งลั่นโคตรไวอะ
มันหมดเร็วนะพี่
อืม เราต้องร้องเพลงนั้นหน่อย <coughs> ปั๊มอัพคิกแล้วมันก็
This is TOC. TOC to element, negotiations have failed with the active shooter.
อืม
Make entry and clear the area.
วัดคอมมูนิตี้ คอลเลจ
คอลเลก มหาลัย
วิทยาลัยคอลเลจ
อืม
ไม่ใช่ university
มหาลัยก็ได้ เหมือนกันพี่ ให้เขาวิ่งไป ถ้ามันจะวิ่งให้มันวิ่งไป report
นั่ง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  มีระเบิดอยู่ชั้นแรกนะ
กันมันมันมันสุ่มอ่ะ บอกไม่ค่อยถูก
พี่ได้ยินเสียงระเบิด
ใช่เหรอ
เนี่ยหน้าพี่เจอระเบิด
T O C to high ground. Copy, entry เสียงอยู่ทางขวา Notifying trailers.
กล้องมาครบเลยเดี๋ยวพี่กู้ก่อน
นี่ ใช่ อืม
<coughs> พี่หมีหายไปไหนวะอ๋อ
This is T O C. ระวังนะพี่
ได้เลย เราจะไปเช็คตรงไหนก่อนนะกล้อง
อืม
ห้องน้ำ นั่งเลยมึงนั่ง
เอาข้างบนก่อนนะ
อยู่คนเดียวมึงไปไอ้เหี้ย อยากอยู่คนเดียวขนาดนั้น
มีคนไหม
มา ซ้าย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  หลังหน้าประตูเนี่ย
จะเช็คข้างบนหรือว่าเอาไงบ้าง
เอาข้างบนก่อนไหม
เดิน โอเค
ลองพี่
อยู่ไหนกันเราอะ
พี่
อยู่
ชั้นสอง
อยู่พี่เอ้ย วันดาวันดา
เดี๋ยวพี่เคลียร์ชั้นล่าง
ล้มไปแล้วเหรอ
โอเควันดา
มึงเจอกูปลืดปลืดไอสัตว์
เรียบร้อย
ไปเจอระเบิดอยู่ห้อง
โอ้
สัมมนา
โอเค
ถ้าได้ก็คือสวยเลยนะ
มีคน ลม
พี่อยู่ข้างล่างนะอยู่ตรงห้องสัมมนาห้องไอ้ประชุมใหญ่ๆ
มาดาม
โอ้โหมันใช้ เอเค
ห้อง
เลยเหรอกล้อง
ใช่พี่
Copy that, entry team. Notifying morgue.
ต้องสัมมนา
เดี๋ยวเก็บ กล้องเก็บปืนมันยัง
ใช่ใช่
ไอ้นั่นอะ
เก็บแล้วนี่เจอแล้วเจอไม่มีแล้ว
ไปเคลียร์ข้างๆละ ไม่เจอใคร
อ๋อพี่พี่ไป โอเค
อย่าเพิ่งจับก็ได้กล้อง
ยิง ไม่เป็นไรพี่ปล่อยไปเลย
มันจะใช้เวลานาน
ตัวไหนจับได้จับไปก่อน
<coughs>
คนนี้ถูกยิงตายพี่หมี
มึงเรียนเคมีกันเหรอเนี่ย
Talk reporting.
ไปไหนต่อ
พี่หมีอยู่ข้างล่าง
ชั้นสองเหรอเราจะไป
เคลียร์ข้างล่าง
แต่มันจะยิงตัวประกัน
ห้องอุปกรณ์เคลียร์พี่
ที่อยู่
น่าจะอยู่ประตูฝั่งสีเขียว
ห้องอาหาร
เดี๋ยวผมไปหาพี่ไฟข้างล่างโอเคครับพี่หมี
พี่ได้ยินเสียงคนวิ่ง ใครเตะประตูวะ
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ผม
Copy, entry team.
เจอแน่พี่
เจอแน่เจอแน่
หน้าพี่ ผมกำลังไป โดนไหมน่ะพี่
ยอมยอม
โอ้สวย
จับเลยจับเลย
จับเลยจับเลยจับเลย
เดี๋ยวพี่ไล่เคลียร์มีระระเบิดเคลียร์ยัง
อย่าคิดจะขยับเว้ยเวน
หมดแล้วพี่ระเบิด
หมดแล้ว
โอเค
ระเบิดเคลียร์
งั้นเรากลับไป regroup กันดีกว่า อยู่ในชั้นสองนะ
ทางเข้าทางขวาพี่ ตรงชั้นสองที่พี่ถูกยิงตายตอนแรกเราพี่ไฟเรารอนี่ก่อนนะเดี๋ยวผมดูให้ เราหาโล
แป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ไปเรื่อยๆด้วย เหลือกี่ตัวยิงไปกี่ตัวละ
มันยิงไปสองจับไปหนึ่ง
จับไปหนึ่งยิงไปสองพี่
แสดงว่าเหลืออีกสอง
ตรงบันไดอะ
พี่อยู่ข้างล่างชั้นหนึ่ง
กำลังไป
มีคน
พี่อยู่ห้องสัมมนา
แต่พี่จะแฟดออกซ้าย
ได้พี่
ชั้นสองกันใช่ไหม
ใช่ชั้นสองครับ
ใช่
กำลังไป พี่อยู่ข้างหน้าสุด
โอเค
พี่ไล่เคลียร์ข้างล่าง
ห้องปิดหมดเอ้ยเสียงเปิดประตู
ที่เสียงเปิดประตู
พี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างพี่เองพี่เอง
อ๋อข้างล่างข้างล่างโอเคโอเค
พี่กำลังขึ้นไปนะ
โอเค
ได้พี่
ตอนนี้ชานพักบันได
พี่ไฟรอได้ผมอยู่กับพี่หมี
เสียงระเบิด เคลียร์แล้วเหรอ
พูดแล้วเนี่ยพี่เขียนเลยเขียนแล้ว
มันมีเสียงตีดลง
ไม่มีคนตรงนั้นพี่มัน
ไปไล่ปฏิบัติหาคนเลยเดี๋ยวพี่ไล่เก็บคนที่พวก เห็น
โอเคพี่
มีเคลียร์ละ
จะตามรอยไปเรื่อย
นู่นน่ะ
Talk to entry team. Roger, entry team.
ประตูนี้เปิด
Work. Keep going.
ไปสักลูก
เดี๋ยวพ่อพี่ล้อห้องนี้ไป
เฮ้ย
เคลียร์
โอเคเคลียร์
ไอ้เหี้ยมันเหลือห้องไหนอีกวะ
This is TOC.
ข้างล่างเลย
Roger that. Trailers incoming.
ประตูหน้าเนี่ย
Proceed with caution.
แคนทีนข้างล่างหรือเปล่าพี่
ชิบหายเอ้ยเดินมั่วไอ้กูอะ
ข้างล่างเคลียร์พี่หมีเป็นไงบ้างพี่
โอเคดี
ฟังพี่โอเค
เสียงตีนใครอะ กล้องเหรอ
ผมผมผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่พี่
ระวังให้ดีพี่ ผมเปิดกล้องดูอยู่ พี่พี่พี่ไฟอยู่ข้างบน
ปู บูม
พี่อยู่ข้างล่าง
ไป
ผมอยู่ตรง
ไป
ที่
เอาจริงละ ไม่สนใจที่อะไรละ ทำงาน
ที่ เนาะ ปวดสมองมากกว่า
เสียงตีนใครวะ
ผมอยู่ตรงฝั่งแคนทีนชั้นสอง
พี่เอง
ตรงห้อง
พี่อยู่ชั้นสองตรงห้องแลบ
library ผมอยู่ library ห้องสมุด
พี่อยู่ เบเกอรี่
เบเกอรี่
เบเกอรี่ เบเกอรี่
พี่อยู่กับกะลี
ไอ้เหี้ยมันมันอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่อยู่ห้องแลบห้องเอ่อวิทยาศาสตร์ด้านขวาสุดมันจะเป็นห้องตันอยู่ชั้นสองนะ
พี่อยู่ทางหนีไฟ
พี่สอง
ทางซ้าย
อ่า ตอนนี้ห้องอะไรยังไม่ได้เคลียร์บ้างอ่ะ
เหลือห้องสมุดผมไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
โอเคอยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อ่าอยู่ library แหละห้องสุดท้ายละ
พี่ไฟขึ้นมาพี่
อยู่ชั้นไหนชั้นสองฝั่งไหนฝั่งนู้นใช่ปะ
ชั้นสองใช่ฝั่งฝั่งประตูทางออกหนีไฟ
โอเคพี่กำลังไป
เนี่ยพี่ไฟกำลัง
รอรอพี่ด้วย
กำลังมา รอก่อนพี่ไฟพี่ไฟขึ้นมารอก่อน
นี่นี่
library ชั้นสองฝั่งนี้
โถมแฟดใส่แม่งเลยไหม
ผมหมดอ่ะเอ้ยใหญ่นู่นหนึ่งเดี๋ยวผมดูให้ฟัง
อ๋อ แฟดเหลือสองลูก
ได้อยู่ มันไม่เห็นใครนะเพราะจริงมันเงียบเลย
มันอยู่ไหน
พี่อยู่ฝั่งเนี้ยพี่อยู่
เห็นแล้ว
library ฝั่งเนี้ย
โอเคเดี๋ยวผมเปิดก่อน
เดี๋ยวพี่ล็อกนะ
ควันล้มมาก่อนนะ ทางซ้ายพี่หมีนะ
ครับ
เคลียร์
อย่ายิงพี่นะ
ไม่มี
โอเคเคลียร์ไม่มี
มีคนเคลียร์
โอเค
อยู่ไหนวะข้างนอกเหรอวิ่งออกไปข้างนอกเหรอ
เออแล้วมันไปไหนวะ เอ้ย
ยังไม่เคลียร์ด้วยนะ
TOC to high ground.
น่าอยู่ฝั่งขวา เปล่า
Roger, entry team. Great work. Keep going.
พี่อยู่ library
น่าอยู่ ผมออกมาแล้วพี่แปลว่าไม่มีคน
อยู่แถวนี้แน่ๆเลย
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวผมแยกไปกับพี่หมี ไปพี่ ไปไหนเดี๋ยว
อันนี้ห้องประชุม
ไป แมปป่ะ
ไอ้เหี้ยแมปมันก็มีอยู่แค่นี้มึงไปอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างนอกไหมวิ่งออกไปข้างนอกไหม
ออกมาได้แล้วเฮ้ย
ไม่ใช่จับตัวประกันจี้อยู่นะระวังด้วย เอ้ยพี่ตรงนี้
วิทยาศาสตร์เงียบเลย ก็เดินหมดแล้วนะ
อ๋อตัวนี้พี่ไฟจัดการ
ลองเรียกดูอะ
ผมอยู่รอบนอกนะ
อยู่ใน
พี่อยู่ห้องอาหาร
ชั้นสองมันจะเคลียร์ละชั้นสอง
อืมไล่เคลียร์ชั้นหนึ่งก่อนห้องคอมพิวเตอร์
ไม่ยิง
ลองตะโกนดูพี่
ว่างห้องเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ไม่มี
เดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
ไม่ก็ลองถ้าเจอศพคนที่พี่ยิงไปอ่ะจับมันมัดดู
มันวิ่งออกไปข้างนอกหรือเปล่าไม่มันมีชั้นล่างสุดไง
มันมันมีกี่คนวะ
อ๋อห้องนี้มันห้องอ๋อ
ผม
สี่สี่
สี่คน
สิ
ดูดู objective ยังไม่เคลียร์เลย
เรายิง
ไม่เคลียร์เลยพี่
เรายิงไปแล้วสามคนป่ะ
จับไปแล้วจับไปคนหนึ่ง
จับไปคนหนึ่งยิงไปกี่คน
ยิงสามจับเหรอหรือว่ายังไง
ยิงสอง
ตายตายเอาอย่างนี้แต่ตายตายกับจับ
ตายไปสอง
จับตายสอง
จับหนึ่งอ่า
จับหนึ่ง
ตายสอง
จับตายสอง
จับสองจับจับจับเออจับตายหนึ่ง
จับตายหนึ่ง <laughs> จับตายสองแต่จับหนึ่งจับเป็นนะ
ใช่จับหนึ่งเนี่ยตายตายคนนี้คนหนึ่ง
อ่าฮะ
อืมก็เราจับมาแล้วก็มีตายอยู่ข้างนอกคนหนึ่งพี่ยิงไปแล้ว
เหี้ย
ตายตรงนี้คนหนึ่ง
เป็นไหน มันวะไอ้เหี้ย
มันมันมีคนหนึ่งพี่แต่มันอยู่ชั้นล่างเพราะว่าพี่ผมได้ยินเสียงโอชีอยู่ตอนผมตะโกนนะ
ตายตรงนี้คนหนึ่ง โอ้ชี
แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
อ่าเดี๋ยวพี่คุมข้างบน
ไม่ก็ชั้นบนก็ชั้นล่างอ่ะ
ข้างนอกไหม
มันไม่น่าวิ่งไปข้างนอก
ห้าสิบห้าสิบพี่
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
แล้วมึงเดินไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยจับเป็นหนึ่งคนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งข้างบนโดนยิงไปสองนับเป็นสามเลยคนหนึ่ง
อืม
แต่ตัวประกันนะ
นี่ไง
อ่ะ
ใช่ป่ะไอ้ข้านนี่ไงอยู่ตรงพี่โดนโดนแฟดไอ้สัตว์เอ้ยมันยิงทะลุโดนพี่
เอ้ยได้ไง พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างนอกอยู่ขวามือ
ข้างนอกอะ
มันอยู่ข้างนอก
ตรงไหนข้างบนหรือข้างล่าง
เนี่ยอันเนี้ยใครไอ้กล้องกล้องวิ่งไปเลยตรงไปมันอยู่
ข้างล่าง
พี่ถือเอ็ม
ขวาละ
โฟร์
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายสวย
วันดาวเรียบร้อย
ไอ้ที่มันยิงทะลุโดนพี่ไอ้สัตว์
มันยิงกราดเนี่ย
เรียบร้อย ใช่วันดาว
เพราะว่าพี่แฟดไปเว้ยพี่แฟดไปเพราะไม่เห็นมันตรงเนี้ยแล้วมันยิงทะลุ
ได้แล้วเคลียร์แล้วพี่
<laughs> ยิงทะลุ
พี่อยู่ข้างนอกจริงด้วยเหี้ยวะเนาะ
เคลียร์หมดแล้วมั้ง
เคลียร์แล้วพี่เหลือแค่ตัวประกัน
เสียชีวิตหนึ่งนาย
แป๊บเดียว
เป็น
คือกู
ไม่พี่ไม่ตายพี่อมตะพี่แค่ตลก
พี่ไม่ตายไปก่อนพี่แค่จุกแล้วสลบไป
จริงผมเจอโรเบิร์ตสายควัน
Good to go.
There are three of them. I don't know where they went.
Element to TOC. Good to go.
เหลือเยอะไหมพี่ตัว ประกัน
TOC to entry team. Great work, entry team. Keep it up.
มันไม่ยอมให้กูจับเป็นไว้เฮียเนี่ย พี่แฟดไปแล้วมันมันใช่
มันยิงพี่อะไรรู้เลย
มันร้องแล้วมันก็ยิงพี่ ทะลุมาโดนอะ
โอเคไม่เป็นไรพี่
Cuffed and ready.
โอเคเคลียร์ละ
TOC to entry team.
Civilian ready for transport.
Copy that.
เราปานีเกินไป
Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
เยี่ยมเลย
พี่อย่าปานีเกินไป
เอสไป
กูน่าจะยิงมันเลยไอ้เฮีย
เอสไป เอสไม่ได้พี่เอสต้องจับเป็นหมด
แม่งสี่ตัวนะเว้ยสาม
เป็นไงครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ